สวัสดีครับ ผมปรีชากองแก้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการบริษัท IST Farm Machinery วันนี้เรามาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT542 ขนาด 42 แรงม้า เทอร์โบครับผม สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับเราก็เปิดตัวมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับออกแบบและพัฒนามาสำหรับเกษตรกรที่ต้องการรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่มีสมรรถนะสูงประหยัดน้ำมันทนทานแข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูกันว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันเลยครับก็ลำดับแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกับเครื่องยนต์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเราผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ มีประสิทธิภาพสูงให้แรงบิดที่สูงนะครับทำงานต่อเนื่องได้ทั้งวัน นะครับแม้แต่เจองานหนักรอบก็ไม่ตกนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันกว่าและสามารถทำงานได้เร็วกว่าทีนี้เรามาดูในส่วนของใต้ท้องรถกันนะครับก็ออกแบบมาให้มีระยะที่สูงขึ้นจากดินสามารถทำงาน ทุกสภาวะของพื้นที่เกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามคันนาแปลงผักต่างๆบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะสูงขึ้นมันจะมีในเรื่องของการทรงตัวหรือเปล่าในส่วนของฐานล้อนะครับที่เราสามารถปรับระดับได้ช่วยในเรื่องของการทรงตัวของตัวรถนะครับเรามาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างล้อหลังเราสามารถปรับกระทะได้ถึง3ระดับมีดอกยางที่สูงหน้ายางกว้าง นะครับสามารถรับแรงม้าจากเครื่องยนต์ส่งถ่ายสู่ล้อแล้วก็ลงสู่ดินสามารถทำงานฉุดลากได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะครับกับชุดยกอุปกรณ์ด้านหลังนะครับที่มาพร้อมกับแขนยกแบบก้ามปู นะครับก้านแขนยกแขนกลางนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับที่มาพร้อมกับหัวอัดจระบีซึ่งง่ายต่อการปรับตั้งของเกษตรกรที่ใช้รถนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเกลียวไม่เป็นสนิมนะครับและที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือชุดแขนลากนะครับที่ออกแบบมาเป็นเหล็กชนิดพิเศษเป็นรูปแบบเหล็กชิ้นเดียวนะครับไม่มีรอยต่อนะครับซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักของอุปกรณ์ได้เป็นอย่างดี นะครับและที่สำคัญมีโซ่ข้างนะครับที่สามารถปรับตั้งได้อย่างง่ายดาย เรามาดูในส่วนของ ชุดควบคุมกันบ้างนะครับก็ออกแบบให้มีเบาะนั่งที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับสรีระของผู้ใช้งานของรถแทรกเตอร์นะครับทำให้นั่งสะดวกสบายสามารถทำงานได้ทั้งวันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของขวามือก็จะเป็นคันโยกควบคุมนะครับ control ไฮดรอลิกหลังนะครับไฮดรอลิกส่วนหน้านะครับฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นชุดเกียร์ขับเคลื่อนคันโยก ปรับระดับนะครับของเกียร์รองนะครับแล้วก็ชุดคันโยก PTO นะครับ control PTO ส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นชุดเกียร์ขับเคลื่อนเกียร์หลักนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เดินหน้าถอยหลังซึ่งมีคันโยกที่ ทุกอย่างที่สอดคล้องแล้วก็ตอบสนองกับสรีระของผู้นั่ง ใช้รถแทรกเตอร์นะครับทำให้สะดวกสบายในการใช้งานของตัวรถนะครับ ครับผมก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือหัวชาร์จไฟอเนกประสงค์ซึ่งสอดคล้องกับเกษตรกรยุคใหม่อย่างเราไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับหรืออาจจะเป็นไฟสปอตไลท์ ก็แล้วแต่ทางเกษตรกรจะเอาไปปรับใช้สะดวกสบายยิ่งขึ้นแม้จะอยู่ไกลบ้านก็สามารถชาร์จไฟได้ที่สำคัญอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนใช้งานด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากเรามาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์กันแล้วทีนี้เราไปฟังเสียงจากเกษตรกรผู้ใช้งานจริงกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไร
จะเตรียมตัวมาหลังจากเกษียณ ก็ได้จัดหารถอิเซกิ มา ตอนแรกก็ดูหลายยี่ห้อ ศึกษามาศึกษาจาก YouTube ศึกษามาเป็นปีที่นี่ก็เปรียบเทียบ ระหว่างแรงม้า แล้วก็รูปลักษณ์ อันนี้คือโดนใจเลยครับ เครื่องยนต์คือ มันมีเทอร์โบนะ ครับ เทอร์โบนี่ ถามว่าเครื่องแค่นี้แต่ติดใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วนี่ รู้สึกว่า ให้พลังดี สามารถปีนป่ายได้ดี มือหนึ่งเนี่ยทำงานเนี่ย10 ไร่สบายสบาย พูดถึงการตีดินนะ มันจะตีทั้งดินแข็ง ดินแข็งกับดินอ่อนนี่ก็ บ่มีปัญหา ตีได้ก็จุยเลยน่ะ บ่ต้องไปใส่รอบสูงรอบต่ำๆก็ตีได้ เครื่องยนต์ นี่เป็นของญี่ปุ่น ถามว่าความแข็งแกร่งอ่ะขึ้นชื่ออยู่แล้ว นั่น service เขาก็มีหน่วยบริการอยู่ใกล้ มากรวดเร็วทันใจครับเวลาเขาโทรไปกับ โยกโหก็มาทันที วันหยุดก็มา ไม่มีปัญหาทุกวันครับ ตอนนี้ใส่มาแล้วก็ประมาณ 5-6 เดือนก็รู้สึกว่า บ่ผิดหวังเลยแหละ ตอบโจทย์ได้แก้ไขปัญหาของชาวนาเขาได้ อิเซกินี่แหละที่จะซอยงานเขาได้ บ่มีปัญหาเลยในเรื่องความแห้ง ในเรื่องความทนประหยัดน้ำมัน
ตอนนี้ทำอาชีพเกษตรกรค่ะ แล้วก็รับจ้างทั่วไปปลูกข้าว แล้วก็ข้าวโพดมันสำปะหลังทำเกษตรกรประมาณ 5-7 ปี ตอนแรกมีคนแนะนำ แล้วมันเหมือนกับว่าเราชอบ แล้วคือมันมีมาตรฐานที่เป็นรองรับสำหรับเรา แล้วอย่างหนึ่งศูนย์อำเภอกบินศูนย์มันอยู่ใกล้ ถ้ามีอะไรคือตัวแทนเขาสามารถรองรับเราได้ตลอดเวลา ที่ซื้อคันนี้ไว้ก็คือไว้หยอดข้าว ใส่ปุ๋ยข้าว แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยามัน ฉีดยาข้าวโพด แล้วก็ในการไถสวนไม่ได้หนักอะไรมาก รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงอะเรายังสามารถขับได้เลย แล้วอย่างหนึ่งสภาพการคล่องตัวมันดีกว่า แล้วแรงมันก็ถึงเท่ากับเหมือนแรงรถ47แรงทั่วๆไป เราสามารถจะใช้ตอนไหนเวลาไหนก็ได้ แล้วคือมันทำให้เราใช้งานโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปขอจ้างใครอะแล้วมันง่ายกับตัวเองด้วย ก็คือเราก็เลยอยากได้รถอิเซกิเนี่ยมาช่วยในการผ่อนเบาเรา ผ่อนแรงเราจากที่เราจะต้องจ้างคนอื่นมาทำ เราก็เลยต้องเอารถคันนี้มาช่วยในการ ใช้งานของเราเองโดยอัตโนมัติ โดยดีกว่าเราจะไปเสียเงินค่าจ้าง
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากฟังเสียงเกษตรกรผู้ใช้งานจริงของเราไปแล้ว ยังไงผมขอฝากรถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT542 ขนาด 42 แรงม้าเทอร์โบไว้ด้วยนะครับ และผมมั่นใจว่า รถแทรกเตอร์ของเราจะทำให้คุณยิ้มได้อย่างแน่นอน อิเซกิคุณยิ้มได้เรายิ้มด้วย
อิเซกิคุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยเยี่ยม
อิเซกิคุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยเยี่ยม